เพื่อนๆเราจะกลับกันแล้วนะ ดูแก๊งเรา นำด้วยไอ้เป็ดสุดซนที่กัดบอลเราแตก
แล้วก็พูดเงยหน้าบอกเพื่อนๆหน่อย
แล้วก็ปูนที่แสนจะซนนิดหนึ่งแล้วก็เป็นนายสุดหล่อ 4 2 3 4 5 6 7 8 9 20 มาหนูขอทายเนาะ
อ้าวเดี๋ยวบอลเพื่อนเราก็เริ่มจะเตะบอลกันแล้ว
เพื่อนเราก็เริ่
พูดดีๆมานี่
มจะเตะบอลแล้วนะ
ดูบรรยากาศนะ
ดูบรรยากาศนะ
นี่ดูก่อนยืนเฉยยืนเฉยนี่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆเป็นนายนะว่าบรรยากาศดีขนาดไหนหนูยืนเฉยนะยืนเฉยนะ พอจะให้ดูว่าบรรยากาศตอนที่เราเตะบอลเนี่ย มันสุดยอดขนาดไหนเป็นนายยืนเฉยนะ นี่ ยืนเท่เลยเพื่อนๆโอ้โหยืนเท่
แล้วก็ดูไอ้ปูนกัด
ยืนเท่เลย
แล้วก็ดูไอ้ปูนกัดเชือก
ไหน
ดูไอ้ปูนกัดเชือก
ไหนคุณพ่อเตะบอลแล้ว อ่ะมาไปเตะบอลกันมาเตะมาบอลพ่อ พ่อถ่ายแล้วนะมาเตะบอลมา ช่างมันมาเราไปเตะเพื่อนๆดูว่าเราเตะบอลกับพ่อแบบไหน
เพื่อนเราจะผลงานแข่งแป๊บ นี่เพื่อนดู นี่ แข่งแป๊บจน มีรอยฟันเลยนี่
ไหนอะ
เพื่อนมาดูหลักฐานดู
ยังไงอะ โอ้โห
นี่
กลายเป็นรอยฟันเลยเราจะเตะได้ไหมเนี่ย ลองเตะดู
ลองดูนะ
ได้อยู่ ทำไมอะ บรรยากาศสดชื่น เอา ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
มาดิ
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 ก็มาสิ
มาสิ
ก็มาสิ
มาดิ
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 ก็มาดิ
มาดิ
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 ไป ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาอยากดูเป็นนายแต่กำแพงว่าตอนนี้เลเวลเป็นนายประมาณไหนแล้ว
เลเวล500
10 ครั้งนะเน้นๆนะ
โอเค
เพื่อน
ขายังเจ็บอยู่
ๆทำไมอะ
ขายังเจ็บอยู่
ไปทำอะไรมา
ไม่ขายัง ไม่มีแรง
ไหนลองดูสัก2 ทีว่าเป็นไง ลองดูนะ
มาทางที่ครับ
เป็นไง ไปวอร์มก่อนใช่ไหม อ่ะพ่อกดถ่ายแล้วหนูถ่าย ถือดิหนูถือดิอ่ะถือดิ อ่ะถ่ายพ่อนี่ดูดิดู
เพื่อนๆครับ
หนูดิดูมัน
ไอ้ปูมันตื่นเต้นมากครับไอ้ปูมันจะไปได้เตะบอลน่ะเพื่อนๆดูครับนี่
โอ้มีหวัดดีด้วยเหรอมีหวัดอยากไปแย่ด้วยเหรอต้องนั่งรอนะต้องทำตัวดีๆหวัดดีพ่อก่อนจะไปเที่ยวหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อยังอ้อนพ่อยังอ้อนพ่อยังอยากไปเที่ยวใช่ไหมเราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมไม่ต้องผมลูกเดี๋ยวจะให้ปูนขึ้นรถนะหนูตามถ่ายมานะ
นี่ นี่ นี่ครับนี่ โอเค
จะไปเที่ยวกันหนูตามถ่ายมานะ
โอเค
ดูให้ขึ้นรถ ขึ้นรถแต่งก็รอแล้วหนูถ่ายที่แปลงนี้แต่งก็รอเนี่ย ไปเตะบอลกัน โอเค รอเรียบร้อยแล้วเป็นนายบอกเพื่อนๆทีว่าเรากำลังจะไปไหน
เพื่อนๆเราจะไปสนามหญ้าตรงนั้นนะครับ
ไหน
ตรงนั้นครับ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เราจะไปเตะตรงนู้นกัน เดี๋ยวตามไปที่สนามบอลนะ
ได้
เป็นนายเปิดคลิปลูก มา
เพื่อนๆเรามาที่สนามหญ้าแล้วนะดูวิวสวยมากมาเราไปพักที่ทะเลเลย
ใกล้ๆอ่ะ
นี่ดูวิวแล้วก็มี เราเป็นนายโยนให้ดูนะ
บอกเพื่อนๆว่าจะทำอะไรกันมาเนี้ย
เพื่อนๆเราจะมาเตะบอลกับไอ้แปงไอ้แปงจะเป็นคนรับไอ้ปูจะเป็นคนดู
อันนี้ลองโยนให้เพื่อนๆดูดิอ่ะปูนวางก่อนแล้วถอย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยอย่างนี้เหรอแล้วเราก็เอาบอลมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาบอลมาเล่นด้วย
นี่ ขอปวดไอ้แปง แปง แปงแปงแปง
เอ้ย เอาไหมพ่อ แปงปล่อยห้ามกัดนี่ห้ามกัด แปงห้ามกัดเดี๋ยวรอพ่อเดี๋ยวค่อยไปเอานะ แปงเดี๋ยวค่อยไปเอานะ ปุนเดี๋ยวแปงรอพ่อเดี๋ยวนะ ไป <laughs> เอ้ย เอาไหมพ่อแปง ไอ้แปง เร็วไหมพ่อเร็ว เอาไหมพ่อ
หยุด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 เอ็งหยุด
ห้ามกัดห้ามกัดห้ามกัดเดี๋ยวไม่มีเล่นเดี๋ยวไม่มีเล่น เดี๋ยวไม่มีเล่น รอพ่อรอพ่อรอพ่อ
หนึ่งสองสาม
เอาวางดิวางให้พ่อพ่อเดี๋ยวเตะให้นี่วางให้พ่อเดี๋ยวพ่อเตะให้ รอพ่อนะ รอพ่อ รอพ่อรู้เปล่า เออ จัดการแปลงเลยแปลงยังเดี๋ยวรอพ่อรอพ่อ หนึ่ง สอง เอารอพ่อก่อนเดี๋ยวเอาวางพ่อเดี๋ยวพอ เตรียมตัวรอพ่อเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวพ่อเตะให้ เดี๋ยวพ่อเตะให้
ว่าเราวิ่งจะเดินก่อน
ฮะ หนูเดินก่อน
เดิน
แปลงวางให้พ่อวางให้พ่อ วางสิวางเดี๋ยวพ่อเตะให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนี่เป็นนายเขาออกกำลังกายอยู่เห็นเปล่า พ่อเตะนะแปลงลบนะใจเย็นนะหนึ่งสองสาม เอาไหมพ่อ เอาไหมพ่อเลย เอาไหมพ่อเร็ว แทงนี่วางดิ ห้ามกัดนะไม่ได้ห้ามกัดเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้องเขา up and down อยู่เนี่ย วิ่งยาวๆสิลูกอย่าสั้นเกิน แบ่งวางนะพ่อ เดี๋ยวแข่งกันปล่อย เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเตรียมตัวห้ามยุ่งพ่อเดี๋ยวพ่อจะเตะไกลอย่าเพิ่ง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  หนึ่ง เฮ้ย นี่เป็นนายออกกำลังกายอยู่อะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3
หนูทำไปก่อนทำไปก่อน
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรต่อ 1 2 3 4 5
ตีเข่า แบ่งเยอะกัด
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9
แบ่งห้ามกัด
1 12 13 14ไปวิ่งเลย
แบ่งกัดไม่ได้ บองแปงพ่อตีนะ ห้ามกัด กัดแล้วกัดเลยกัดโดนตีนะ เร็ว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  เอามาเร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาวางให้พ่อ
พ่อหนูขอเตะบ้าง
ให้นายเตะมั่งแปง ให้เป็นนายเตะบ้างเอาปล่อยดิ ให้เป็นนายเตะบ้างนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง เดี๋ยวเป็นนาย <laughs>
พ่อ
เดี๋ยวนะเอาเป็นนายเตะเลย
มาเตะบ้าง
เป็นนายเตะแล้ว เอามาเอามานี่เร็ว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  เอามา มาตรงนี้นี่ แปงให้เป็นนาย แปง ปล่อยพอเป็นนายจะเตะแล้ว เป็นนายจะเตะแล้ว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 บอกไม่ฟังบอกเป็นนายจะเตะแล้ว อย่าให้เป็นนายเตะให้เป็นนายเตะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
กูเชื่อใหม่เนี่ย
ฮะ
กูเชื่อใหม่
เอาพี่ปูนเชือกหลุดมาแล้ว
วางวาง
อ่ะหนูทายพ่อบ้างพ่อผูกเชือกให้ปูน
วาง
โอ
วาง
้
บนวาง
พ่อต้องผูกเชือกให้ปูนใหม่เนี่ย
แบงอย่ากัด
เฮ้ยถ่ายพ่อสิ
แบง
พ่อผูกเชือกให้ปูนอยู่
แบงอย่ากัด
หนูอย่าไปเดี๋ยวแป่งมันกัดหนูอยู่กับพ่อก่อน เดี๋ยวผูกเชือกให้ปูนเสร็จเดี๋ยวไปจัดการแป่ง ปูนรอไหมความอยากของมันอ่ะ แล้วเดี๋ยวพ่อจะโยนให้ดูนะถ่ายนะ ถ่ายตอนปูนวิ่งนะ หนึ่งสอง ดูที่มันเอากลับมาให้เราไหม เอากลับให้เราเปล่าดูซิดูซิ มา เร็ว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 อุ้ยขาเจ็บขาเจ็บขาเจ็บเร็ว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  เร็ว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 เอาวางให้พ่อ เอาวางให้พ่อ พ่อผูกใหม่ไหม ให้พ่อผูกใหม่เปล่า เอาวางให้พ่อดิ อ้าว หนึ่งสอง โอ้โหเป็นไง เห็นทันไหม ทันไหมโอ
ทัน้ โอ้โห
ไม่ต้องขยายแล้ว
ฮะ
ไอ้แปงกัดบอลรั่วแล้วไปดูดิ นี่ บอลรั่วไปแล้วเนี่ย น้ำลายเต็มเลยเป็นนายเช็ดมือ ใครกัดบอลใครกัดบอลรั่วฮะกัดบอลรั่วมาแล้วเนี่ย ใครกัด ปูนหรือเปล่า จัดการมันจัดการไอ้แปงนี่ กัดบอลรั่วแล้วไปอยู่ที่ตัวเองเลยไปมาพ่อขังแปงแล้ว มาเลย เอาแปงขึ้นรถมา มาเลยมาเลยมาเลย ฮะ มาแปงมานี่มา แปงมา
พ่อไอ้ปูนอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวข้างแปงก่อนหนูถ่ายพ่อนี่พ่อจะขังแปง เอานี่ ที่พ่อขังแปงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราจะเตะบอลกันไงให้แปงอยู่บนรถก่อน
สภาพประตู
แม่แปงอยู่บนรถแปงอยู่บนรถไป
สภาพบนรถ
ห้ามยุ่งแล้วแปงอะ พอ
ยัง เราไปถ่ายตอนไปแข่งดูกัน
นี่ ต้องถามก่อนเดี๋ยวพ่อกับน้องจะเตะบอลก่อนนะแป่งรอหรือเปล่า เอาไปเป็นนายลงไปเตะบอลกันเรายังไม่ออกกำลังกายเลยไป บอกเพื่อนๆบอกเพื่อน
เพื่อนๆข้อจะเดาะบอลนะ มาเริ่ม เลยกี่ทีเพื่อนๆช่วยนับด้วย
5 6 7 8 9
พ่อไม่ต้องนับให้เพื่อนๆนับ
3 7 8 9 20 21 22 3 5 6 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42โอ้ยไม่ถึง50
ถ้าถึง100หนูตบมือให้เลยนะพ่อ
เอาให้ถึง50ให้ได้
ถ้าถึง50 100เลยนะ
เริ่มต้น
จากหนึ่ง
2 3 4 5 7 8 9เริ่มต้น
มาหนึ่งหนูถ่ายปูนแป๊บ
1 2 3 4 5 6 7สุดยอดครบแล้ว เพื่อนๆเป็นนายเขาอยากจะถ่ายพ่อวิ่งไงปูน
ใช่
ตั้งตรงไป
เป็นนายจะวิ่งเหยาะๆนะ
อย่าเอามือบังนะ
โอเคเราจะถ่ายตรงนี้แบบนี้
1 2 3โอ้ย เหนื่อยมาก บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ
เพื่อนๆดูเป็นนายนะ เป็นนายเหมือนจะเล่นบาสได้
ยืนชูบอลไว้พ่อจะถ่ายรูปนิ่งนะ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปนิ่งเป็นนายชูบอลไว้นะ ตั้งจุดตรงนั้นแหละ บอกเพื่อนๆ
เพื่อนเราเตะกำแพงกันแล้วนะเตะ เกียน
10
โอเค มาเร็วเลย 1 2 3
ไม่เอาสิตั้งหลักดีๆสิ
3นะ
ทำดีๆเป็นนายไปตรงนู้น
จะเริ่มใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8
7ถูกแล้ว
8 9 9 10
โอเค
ไปวิ่งกัน เพื่อนก็จะเลิกเตะบอลแล้วนะเพื่อนๆดูอากาศ
มันจะมืดแล้วใช่ไหม
ใช่มันเหมือนจะฝนตกนี่ลมพัด เย็นเลยเป็นนายหัวฟูเลย
เราจะ วอร์มร่างกายก่อนกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
ทำไงก่อน วิ่งก่อน
ใช่
ไป
วิ่งวอร์มร่างกายก่อนไม่งั้นขาเราจะเจ็บ
อ่ะทำให้เพื่อนๆดูไป
พ่อไม่วิ่งอ่ะ
เอาวิ่งดิพ่อวิ่งตามอยู่ วิ่งเหมือนที่เราทำทุกวันนะลูก
อ้อมตรงนี้ อ้อมก่อน เราจะไปตรงนั้น แล้วก็อ้อมตรงนี้
สัก3 รอบนี้ลูก
สองอ่ะ พวกมาทอง นี่ 3 รอบแล้ว
โอเค อ่ะ ยังไงต่อ
เพื่อนนี่น้ำ
นี่เราเล่นตั้งแต่เย็นๆตอนที่มีแสงตอนนี้ตอนจะมืดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะวอร์มร่างกายก่อนกลับบ้านนะปูนด้วย
เพื่อนดูท้องฟ้าตรงนี้มันจะครึ้มแล้วเพื่อนๆดูฝนน่าจะตก
ใช่ จะครึ้มแล้ว ใกล้มืดแล้ว
ตอนนี้หน้าหนาวแล้วเป็นนายก็จะไปบ้านยายเหมือนเดิม เพื่อนๆต้องไปรับชมคลิปเป็นนายที่บ้านยายกันนะ เป็นนายก็รีวิวรถลงสีแล้วเก่าไหม เลื่อนไปดูหาได้นะ ที่ช่องเป็นนายพาเพลินนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิยังไม่เอาเป็นดาวเลยยังไม่บ่ายอะไร
ก็ไม่มาแล้วไง
เฮ้ยเอาเป็นดาวกันที่
โอเคก็ได้
เพื่อนๆดูอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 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 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 19 40 41 42 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20เพื่อนๆบ๊ายบาย
กลับบ้านไปปูนกลับบ้านกันไป เอาบอลไปด้วย
แล้วตอนที่เป็นนายอยู่อีสานแล้วเป็นนายไปถ่ายอีกนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค ไปมืดแล้วเดินกลับบ้านไปปูนไปมืดแล้วไป
ดูแก
ปิดแล้วปิดแล้วไป
พ่อดูไอ้แบงดิ
เดี๋ยวพ่อค่อยปล่อยแปง กลับบ้านก่อน เปิดตัวให้ปูน เปิดตัวให้ปูน ปูนขึ้นรถ ไปโอเค แปงรอพ่อแปงรอพ่อแป๊บหนึ่ง โอเค
เพื่อนๆเราจะกลับกันแล้วนะ ดูแก๊งเรา นำด้วยไอ้เป็ดสุดซนที่กัดบอลเราแตก
แล้วก็ปูนเงยหน้าบอกเพื่อนๆหน่อย
แล้วก็ปูนที่แสนจะซนนิดหนึ่งแล้วก็เป็นนายสุดหล่อแล้วก็
เรากลับโดยรถซาเล้งของเรา
เชิญพ่อบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายนะกลับแล้วนะ
แล้วก็พ่อสุดดำ
เฮ้ย
ขายตะเกียบ
โอเคเดี๋ยวกลับรถเลยนะนี่รถซาเล้งของเรานะ
บ๊ายบาย
โอเค